สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับช่อง Snack เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ทุกสิ่งถูกลิขิตไว้หมดแล้ว
วันนี้เรามาอยู่ใน รหัสรองของเราที่แบบไม่ได้เล่นเลยนะคะ คือเราเพิ่งซื้อ skin ลอเรียวเวียดนามไปนางเพิ่งกลับมาขายแล้วเราก็อยากได้ skin ลอเรียว ฮาโลวีนอีกนะคะ คือเป็นรหัสรองที่เราไม่เล่นแล้ว แต่ว่า เรามีปองไงเรามีคูปองฟรีไงมันก็ใช้ได้อยู่เราก็เลย อยากได้นะคะ แต่ว่าเราอยากเอาเราเอาไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะทุกคน แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นคลิปที่เราไม่ได้พากย์แล้วนะ มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ โอ้ยฉันเขินนะเขินเสียงตัวเองอะโอ้ยแม่ฉันอยากได้ อยากได้ลอเรียวอยากได้ลอเรียว ถึงฉันจะไม่มีตัวละครก็เถอะรหัสนี้ ฉันอยากได้อะ ขอเถอะขอ อุ๊ย ได้มา5โอเคได้มา5แต่ว่าเรามี1อันเดียวแล้วรวมเป็น6กดเลยค่ะอุ๊ยกดไม่ติดอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย11แล้วโอ้จะพอไหมวะ เฮ้ยโธเฮ้ย เขียนคำว่ารอไปเลยค่ะก็คือเราเอารอเรียกเราเขียนรอลิง มันไม่ช่วยเลยอะแก จะได้ไหมเนี่ย อุ๊ยมา3อุ๊ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อุ๊ย โอ๊ยอีกสองอีกสองอีกสอง อุ๊ยหนึ่งทำไม่ได้นี่คือนี่ทำไม่ได้นี่คือแบบ ว้าย ฉันได้แล้ว ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว เอ้ยแลกเลยค่ะแลกเลย
ทุกสิ่ง ลิขิตไว้หมดแล้ว
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วได้เรียวแล้วได้เรียวแล้วโอ้โห เฮ้ยมันเป็น skin ที่ฉันอยากได้มานานแล้ว ไหนไหนไหนเฮ้ยเราไม่มีอ่ะอุ้ยเก็บมันตั้งแพงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ห้า ห้า
อุ้ยอุ้ย skin นี้นะโอ้ยทำไมฉันไม่มีตัวละครในรหัสนี้อ่ะเสียดายอ่ะ ไม่ ฉันไม่คิดว่ามันจะได้นะเนี่ยโอ้โห เราได้อีกกี้มาใหม่ เราเรียกแบบรหัสนี้เป็นรหัสที่2แบบเป็นรหัสรองที่2ของเรานะทุกคนแต่ว่าเราก็จำรหัสบ้านฟ้าไม่ได้นะคะ <laughs> ทั้งสองอันเลยแต่ว่า skin นี้ไม่มีระดับสูงที่มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์เลยเราก็เลยว่าจะมาเอารหัสนี้แหละเป็นตัวชูชง คืออะไรไม่รู้จัก อันนี้อยากได้ลอเรียวอีกนะแต่ว่า เราไม่มีตัวลอเรียวอ่ะมันจะรู้สึกอ่อมๆไปไหม ใช่ไหม มันก็จะรู้สึกแปลกๆอะแต่ว่า เตียวเซียนมีเตียวเซียนนะไอ้วงแหวนนั่นมันมีเตียวเซียนใช่ไหม เนาะ ไอ้วงแหวน ไอ้วงแหวนนั่นมันมีเตียวเซียนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เราไม่ได้พากเลยนะครับ โอ้ยตอนนั้นก็ยังไม่รอดตอนนี้จะรอดเหรอโอเคมันจะถึงแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับไปกันเลย รหัสนี้อยากได้ skin เตียวเซียนว่ะทำไมดีวะ โอ้ย ต้องทำไงอ่ะซื้อคัมภีร์แดงแต่อันนี้ก็อยากได้อ่ะโอ้ย skin นี้ในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีตัวที่เราเล่นน่ะเสียใจด้วยนะคะคนไม่ได้ไปต่อ ต่อไปโอ้ยอันนี้อยากได้แต่ว่าน่าจะไม่ได้หรอก อุ้ยมี item ให้แลกด้วยในละคัมภีร์แดงคัมภีร์แดงไปไหนอ่ะ อ๋อ โอ้ย ตาถวยจริงเลย เอาหมดเลยค่ะรวยรวยรวย600 600โอ้ยไม่พูดไม่พูดไม่โอ้ยฉันพูดอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ย เบื่อจริง ก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะคะว่ามันจะได้อะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะมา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 ตอนนี้คือแบบคิดอะไรออกก็แบบพูดไปเลยอะคือแบบมั่วเวอร์อะก็ <laughs> ช่วยไม่ได้อะค่ะเดี๋ยว อุ้ย จะพอไหมเนี่ยเอ้ย ไม่อยากเสียเพิ่ม เอาดีเฮ้ย อีก3 อันเองนะ อีก3 อันอีก3 อันอีก3 อันอุ้ยแต่ว่าอันนี้มันจะคุ้มไหมวะ มันไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวเราไปซื้อใน มันเราเอาในราคัมภีร์แดงนี่ไงเนี่ย ใช่ไหม อุ้ยทำไมแพงจังวะ อุ้ยทำไมแพงจัง หรือว่ามันเท่ากันวะ เท่ากันใช่ไหม อุ้ย อุ้ยเผยโชว์อ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาดนิดหน่อย เอ้าเฮ้ย แม่อุ้ยเรามีแค่ตั้ง400เราแค่อะไรอุ้ยแม่ไม่ได้นะ เตียวเซียน อุ้ยอีก2 อัน ขอร้องอุ้ยอันนี้100ไม่เอาค่ะแพงเกิน โอ้ยหนึ่งอันอีกหนึ่งอันขอร้องขอร้องละ ขอร้องเอาจริงๆเอาจริงจัง จริงจังเลยค่ะเอาจริงจังเลย แต่ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเตียวเซียนอ่ะคีร่าก็ไม่ได้เล่นเนาะเอาเตียวเซียนแหละ ไม่มีตัวที่จะเล่นอ่ะ น่าสนน่าสน น่าสนอะไรเหรอ
ลมหนาวคือบริวาร
โอ้ยเตียวเซียนระดับตำนานเวอร์ skin เวอร์ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้เราพูดอะไรออกไปอะ ต้องเซ็นเซอร์ป่าวะ ต้องเซ็นเซอร์
ชะตาของเกาะ
เซ็นเซอร์ป่ะ เดี๋ยวไปดูหลังตัดแล้วกัน ฉันว่าต้องเซ็นเซอร์ชัวร์เลย เนาะไม่เป็นไรหรอก ทุกคนเราก็ต้องขอโทษในคำหยาบที่เราพูดออกไปด้วยนะเมื่อกี้เราขอโทษจริง ๆ คือ มันไม่ใช่คลิปพากย์ไงทุกคนแล้วเราต้องขอโทษจริงๆนะทุกคนเราแบบไม่ใช่คนที่แบบไม่พูดคำหยาบเลยนะ คือเราก็พูดบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันไม่ใช่คลิปที่เราพากย์อะทุกคนทุกคนต้องเข้าใจเรานะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะ bye bye see you again นะคะทุกคน